อืมซ้อทำอะไรอยู่หรอเห็นเอาสร้อยออกมาวางเยอะแยะเลย
โอ้โหเฮียไม่รู้ใช่ไหมว่าสร้อยลายเนี้ยฟิกาโร่เนี่ยเขาขายดิบขายดีมากอยากรู้ว่าทำไมขายดีขนาดนี้ก็เลยสงสัยว่า สร้อยลายเนี้ยเนี่ยเขาห้อยพระได้เยอะมากก็จริงใช่ปะเฮียเคยสงสัยไหมว่าเขาห้อยได้ทั้งหมดทั้งหมดกี่องค์
เออใช่หลังๆเห็นลูกค้าซื้อแต่ลายนี้ทั้งแน่นทั้งตันห้อยพระก็ได้เยอะเออแต่ไม่เคยนับเลยนะว่ามันห้อยได้กี่องค์
มางั้นเราลองมานับกันเนี่ยเอาพระออกมาแล้วนะเดี๋ยวจะมาลองใส่เทียบดูว่าเขาเนี่ยจะห้อยพระได้กี่องค์มาเริ่มกันเลยซ้ายขวาสองสามจัดตรงนี้ก่อนเอ้ยอันนี้องค์ใหญ่เอาขึ้นไปอีกนิดนึงเดี๋ยวเอาขึ้นมาอีกนิดนึงจัดเรียงวิยาวอยู่นะเพราะว่าสวมคอได้เอาได้อีกไหมล่ะลองดู
เอ้าเฮ้ยมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอตรงนี้กี่องค์แล้วเนี่ย
สองสี่หกแปดสิบเฮ้ยสิบองค์เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ยังมีองค์กลางอีกองค์นึงเป็นสิบเอ็ดองค์เฮีย
โอ้โหทำไมมันคุ้มค่าอย่างนี้สร้อยลายเนี้ย
นั่นนะสิมีให้เลือกตั้งแต่น้ำหนักหนึ่งบาทสองบาทสามบาทสี่บาทและห้าบาทเลยเฮียองค์เล็กองค์ใหญ่จัดไปและที่สำคัญองค์นี้นะที่ลูกค้าบอกคุ้มมากเลยคือใส่ได้สองด้าน
สองด้านยังไงหรอ
ก็มีด้านแบบเรียบๆกับด้านแบบตัดลายอย่างนี้ไงไหนอยาก fierce ก็เอาด้านตัดลายโชว์ไว้บนวันไหนอยากเรียบๆหรูๆก็แบบเรียบๆไว้ด้านบนจ้ะดูตัวอย่างของลูกค้าท่านนี้สามองค์กำลังดีใช่เลย
มีน้ำหนักเท่าไหร่บ้างนะ
หนึ่งถึงห้าบาทมาจัดได้เลยที่ลักษิริคลองหลวงปทุมธานีค่ะ